สวัสดีครับ BTGarage นะครับ มีรถเข้าใหม่แนะนำหนึ่งคันครับ เป็น Honda Civic FD นะครับ คันนี้ปีจดทะเบียน สองพันหก นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ออโต้ ตัวท็อปนะครับ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวถังสวยไม่มีชนหนักตัดต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เจ้าของดูแลถึงดูแลดีนะครับ นี่ครับ สีเนี่ยก็สวยอยู่นะ มีแค่ฝาโปร่ง มันอาจจะซีดๆหน่อย แล้วก็หลังคาแค่นั้นแหละครับ ที่เหลือก็สวยงามครับ นี่ภายในสะอาดมากครับ นะครับ ส่วนใหญ่จะมีเปื่อยมีอะไรอย่างเงี้ยตาม ตามธรรมชาติของ Civic FD อ่า ไม่ได้ผิดธรรมชาตินี่ครับ ระบบไฟใช้ได้ครบ ข้างหลังสวยครับ เพราะข้างหลังไม่ค่อยมีคนนั่งนะครับ แต่ข้างหน้ามีคนนั่งบ่อย ข้างหลังไม่มีคนนั่งนี่ครับ รถบ้านมือเดียวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ คันนี้ติดแก๊ส Lpg นะ อย่างดีนะครับ แก๊สแจ้งลงเล่ม ถังหมดอายุปี หกเก้า อ่ะครับ ก็คือใช้ได้อีกแบบโคตรยาวๆอ่ะ โคตรคุ้มนะ คันนี้เฉลี่ยน้ำมันตกโลสองบาทอ่ะ นี่ครับ คือรถคันนี้ใส่กรอบแต่งมา ใส่จอแต่งจอเดิมมีให้นะครับ เผื่อใครอยากเปลี่ยน นี่ครับ สวยใสแน่นอนครับ เดิมๆทุกอย่าง เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องนี่สวยสะอาดมาก คือแบบแห้งๆ คันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้เลยอ่ะ เนี่ยครับ แห้งวะล่ะ เนี่ย แบบเนี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเนี่ย แห้ง ไม่ได้ล้างจนแห้ง แต่อันเนี้ยคือแห้งโดยธรรมชาติเลยนะครับ แห้งแบบธรรมชาติ เนี่ยครับ สวยงามมากนะครับ อ่า เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีหมด หกเจ็ด นะครับ แล้วก็มีประกันชั้นสามบวกให้ด้วย คันนี้ผมขาย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ราคานี้พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีด้วยนะครับ จบทุกค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จบทุกอย่างนะครับ อ่า สนใจสอบถามได้ ใครหารุ่นนี้ผมแนะนำให้